สวัสดีครับกลับมาพบกับ CK Station อีกครั้งนะครับ วันที่ 8 สิงหาคม 2567 BYD ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการยานยนต์ไทย ด้วยการเปิดตัว BYD SEALION 6 DM-i Super Hybrid รถยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นแรกที่ผลิตในไทย ซึ่งเป็น C-SUV ขนาดใหญ่ 5 ที่นั่ง โดยมาพร้อมเทคโนโลยีที่ผสานประสบการณ์ขับขี่เหมือนรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ BYD SEALION 6 DM-i Super Hybrid มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ผสานพลังกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 18.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงระบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างเงียบสงบและนุ่มนวลแต่ยังให้ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมด้วยการสลับการทำงานระหว่างโหมดไฟฟ้า และโหมดไฮบริดอัตโนมัติทำให้สามารถขับขี่ได้ไกลถึง 95 กิโลเมตร ในโหมดไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว สำหรับผู้ที่รักสิ่งแวดล้อม BYD SEALION 6 DM-i Super Hybrid ไม่ได้เพียงแค่ลดการปล่อยมลพิษ แต่ยังประหยัดน้ำมันได้ถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตร ในโหมดไฮบริดนี่คือสิ่งที่ผู้บริโภคยุคใหม่ ต้องการไม่ว่าคุณจะใช้เดินทางในชีวิตประจำวัน หรือเดินทางไกลรถคันนี้ จะตอบโจทย์ทั้งในด้านความสะดวกสบายและการรักโลก โรงงานผลิตรถยนต์ BYD ในระยอง ซึ่งมีขนาดกว่า 600 ไร่ และมีกำลังการผลิตสูงสุดถึง 150,000 คันต่อปีนอกจากจะผลิตรถยนต์ เพื่อขายในประเทศแล้ว ยังเป็นศูนย์กลางการส่งออกรถยนต์พวงมาลัยขวาไปยังประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคโดยคาดว่า จะสร้างงานให้กับคนไทยกว่า 10,000 ตำแหน่งในอนาคต และช่วยกระตุ้นการเติบโตของ GDP ประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน ในตลาด C-SUV ของไทย ซึ่งกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วมีหลายแบรนด์ที่แข็งแกร่งเข้ามาแข่งขัน โดยแต่ละรุ่นก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปมาดูการเปรียบเทียบระหว่าง BYD SEALION 6 DM-i คู่แข่งรายอื่นในตลาดกันเช่น Honda crv ซึ่งมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร และเครื่องยนต์ไฮบริด 2.0 ลิตร พร้อมระบบ i-MMD ที่มุ่งเน้นความประหยัด และความเงียบสงบราคาเริ่มต้นประมาณ 1,419,000 บาท จุดเด่นระบบความปลอดภัย Honda Sensing เป็นหนึ่งในจุดขายหลัก รวมถึงการบริการหลังการขายที่แข็งแกร่งของ Honda ในไทย สรุป BYD SEALION 6 DM-i Super Hybrid เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าด้วยราคาเริ่มต้นที่ต่ำกว่าที่ 939,900 และเทคโนโลยีไฮบริดที่มีประสิทธิภาพในการขับขี่ในโหมดไฟฟ้า 95 กิโลเมตร พร้อมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน 20 กิโลเมตร ต่อลิตรทำให้เหมาะกับผู้ที่มองหารถที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และประหยัดค่าใช้จ่ายส่วน Honda crv มาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง และบริการหลังการขายที่แข็งแกร่ง ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของ Honda แม้ว่าราคาจะสูงกว่า แต่ก็ได้รับการยอมรับในเรื่องของความน่าเชื่อถือทั้งสองรุ่น มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันผู้ซื้อควรพิจารณาตามความต้องการและงบประมาณของตนเอง แต่หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่สามารถตอบโจทย์การขับขี่ในทุกๆ ด้านตั้งแต่การประหยัดพลังงานการลดมลพิษ ไปจนถึงการเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย BYD SEALION 6 DM-i Super Hybrid คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 939,900 บาท ขอบคุณที่รับชมขับขี่ปลอดภัยรักษาวินัย จราจรกันนะครับ สวัสดีครับ